สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐาปณีพวงงาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง ผู้รับการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ประเภทรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายอดเยี่ยม ด้านผู้ปฏิบัติงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ดิฉันขอนำเสนอผลงานดังต่อไปนี้ค่ะ
ด้านสมรรถนะการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ ครบทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และเป็นปัจจุบัน โดยใช้ระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ด้านคุณลักษณะของบุคคล ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น เสียสละ มีความตั้งใจในการทำงาน ปฏิบัติงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ และเป็นธรรม มีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ด้านคุณภาพงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบการดูแลช่วยเหลือ คุ้มครอง ช่วยเหลือผู้ประสบปัญหา ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การจัดกิจกรรม ป้องกันและแก้ไขปัญหา การจัดกิจกรรมพัฒนา และการส่งต่อ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการภายใต้ความร่วมมือของสิบพลังองค์กร ห้า ร่วม คือ ร่วมกันตระหนัก วางแผน ร่วมกันปฏิบัติ ร่วมนิเทศและปรับปรุง มีแนวทางในการบริหารจัดการโรงเรียน สาม กลยุทธ์เชิงรุก สู่นโยบาย ห้า เปลี่ยน นครปฐมเขตหนึ่ง นครแห่งการเรียนดีและมีความสุข ขับเคลื่อนด้วยมาตรการ ห้า เปลี่ยน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ดำเนินงานการส่งเสริม ป้องกัน ช่วยเหลือ แก้ไขปัญหา ด้วยวิธีการและเครื่องมือ เน้นให้นักเรียน เป็นคนดี คนเก่ง ปลอดภัยจากสารเสพติด และมีความสุขในการดำรงชีวิต การส่งเสริมและพัฒนาสถานศึกษา กำกับติดตาม ให้สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการดูแลช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียน อย่างเป็นระบบ กำกับติดตาม การดำเนินงาน การใช้จ่ายงบประมาณ เงินอุดหนุน ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และยากจนพิเศษ จัดทำโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุน การให้คำแนะนำ การบริหารจัดการ อุปกรณ์การเรียน การสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี การป้องกันและแก้ไขปัญหาของสถานศึกษา ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีแนวทางการป้องกัน แก้ไขปัญหา และมีการติดตามดูแลช่วยเหลือ และประเมินสถานศึกษาดังนี้ สำรวจและติดตามการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ลงพื้นที่เพื่อกำกับติดตาม ประสานความร่วมมือในการดำเนินงาน มีการติดตามผลการดำเนินงาน ตลอดจนแก้ไขปัญหาต่างๆ จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ผู้บริหารการศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารและการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก รางวัลระดับดีเด่นอันดับหนึ่ง รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตตรวจราชการ ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ผลการประกวดของสพปนครปฐมเขตหนึ่ง ได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก จำนวน สิบสี่ รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผลงานวิชาการ และผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภท โรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ขนาดใหญ่ และขนาดใหญ่พิเศษ สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร จำนวน สาม โรงเรียน ระดับทอง จำนวน สามสิบหก โรงเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นวัตกรรมส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนดังนี้ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือจากระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางด้านการศึกษาให้แก่นักเรียน มาตรการส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้สอน ครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษา บุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน องค์กรภายนอก มีส่วนร่วมในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการส่งเสริม สนับสนุน เพื่อให้เป็นการป้องกัน ไม่ให้เกิดสถานการณ์ ความไม่ปลอดภัยของนักเรียนอย่างรอบด้าน นวัตกรรม ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บริหารสถานศึกษา และกระบวนการบริหารการจัดการสถานศึกษา จัดให้มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และได้ดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่องมาโดยตลอด เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี เรียนดี มีความสุข และปลอดภัย
ค่ะ ดิฉันจะมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไปขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านเป็นอย่างสูงค่ะ